तो ना ไอพี่น้องเอ้ยกำลังไปลงน้องตอนนี้นะกเหย่ิงซุดีไหมปกตเอแล้วก็เพื่อนครับกำลังเสอลงน้องเเได้กินบ่ได้กินตอนนี้น่ต้องได้กินเลยแหะบได้กเป็นไก่ตายจากช่องซัโตและเมื่อนี้นด

ตอนนี้กําลังเอาอันเอไปซอนลงเนาะแยงๆเอาปลาซิวกับกุ้งตอนนี้กลังเริ่ม ทำได้แล้วเอาแหงกำมองมาด้วยข้าวโพดแหงมาทำค้นๆๆๆๆเยาะาะเยมาเดียเลยุ้บๆๆโอ้ได้ยได้โมาสามงว้

ทาบเน้นหนอยหนึ่งปลาปลาเต็มไปกุ้งเต็มคุกแม่ใส่คุกแม่เพิ่มอจะคุกจะเที่ยงไหมะเพิ่มไปเบิ้งไปโอ้เที่ยงหน่ะปลากุ้งหน่อยได้เลยตุกกระได้ปลาเราอะโอ้เอาหมดแล้วนี่เห็นเที่ยวก็ไม่มีบอไม่มีไม่มเล็กครับเอาเไปเบิ้งไปเพิ่มไปเอาไปคุูเล็กอยู่ในเชลยเที่าคถองไกลมาของมาขี้่าชอบมากแล้วเอากิโลจักเอามามอนเราคิดว่าป่าเพื่อชิชอมด้อยเราเติ่งหลัง ทั้งล่าง hablando, ทังกาะชีดิ่คือวันอะไก็คลองพื่อสัสัอย่าพูอะไรนะพู่เสียกันเพิ่มเล็กกันปมาแต่เครื่องเสียงเล่างล่างครับล่า้เข้าโบวาั oh ้ยอนนะโอ้สอนบัดเดียวได้หลายอยู่เนาะบัดเดียวบัดเดียวบันิบัติที่สองันนี้น้องเลยอน้องของน้องของเฮียอันมื่อนีนเนาะเฮียอัน่อมน Bát chóng, bát chóng ở đây nè Bát là 3 tuổi Cốp vào, cốp vào, kìa Bát nó lòi nè Cốp vào vị trí, tụi nhạy bỏ nhạc nè Tụi nó kháu phang Tụi nó kháu phang, tụi nó kháu phang Mà tao mất thêm nhạc nhúc Được, mắc vị trí bỏ nhạc Được, mắc lại vị trí nhạc nhạc Tụi nó mắc lại vị trí bỏ เข้งา้นาวย้อดปญไอ้ขี้เหงาเลยีกมันกระปูงามงามอีกขี้เหงเลยโอ้ยตายอ๋อมันถูงามเยๆเอาไงโอ้ไก่น่กบคันก็เอ่อป่าวมาีป่าละไก่ไอมนี่มันเด็เจย้นมาขนน้าขึ้นมาขึ้นมา้ bà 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 thì nó ơi bà này là đầy leo. Đợt này leo chúng ta đợi nằm son ừ. ba là xăm rồi tổ khôi ừ. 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 này mấy khôi này mấy bà đây mua hàm gì cần lông này thừa này hàm nọ mấy cái mấy đi ừ có đây là xong lỗ thì còn nặng đi. bà siêu bà siêu <laughs> lọt bên đây tôi nhảy

ขอบคุณเจ้าภาพใดใจสัตัผมขอคุณทานพียัคุณพ่อม่ักขานหน้ารุนแรของคุณเป็นอยางสูงเลยดกวเครับวันี้ร่วมด้ช่วยกัน

นเจ้าปัใจสาบุรีดีเ้าเช้าู้อใส่เสดต้องแซงใส่เสื้อลายสเฮ่อายลกับพิชานหนเห็นคำใหญู่้ลเลย